ท่าอากาศยานน่านนครจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 พร้อมขยายลานวิ่งเตรียมรับนักท่องเที่ยว ที่ห้องดอกเสี้ยว โรงแรมน่านตรึงใจ ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายเทวา ปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 งานจ้างที่ปรึกษาออกแบบงานก่อสร้าง ขยายทางวิ่ง ทางขับ ลานจอดเครื่องบิน องค์ประกอบอื่น ๆ และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร และศึกษารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ท่าอากาศยานน่านนคร ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน 1 แห่ง โดยมีนางสาวอังสุมา ปัญญา นักวิชาการขนส่งชำนาญการรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการท่าอากาศยานน่านนคร พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้นำชุมชน สื่อมวลชนเข้าร่วมด้วย โดยในปี พ.ศ. 2567 กรมท่าอากาศยานมีความประสงค์ที่จะขยายทางวิ่งทางขับ ลานจอดเครื่องบิน องค์ประกอบอื่น ๆ และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร ท่าอากาศยานน่านนคร เป็นการดำเนินการตามแผนพัฒนาท่าอากาศยานน่านนครของกรมท่าอากาศยาน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมขนส่ง จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาท่าอากาศยาน ขยายทางวิ่งทางขับ ลานจอดเครื่องบิน องค์ประกอบอื่น ๆ และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารให้เพียงพอต่อความต้องการ การใช้บริการสนามบินในอนาคต โดยมีความประสงค์เพื่อให้ท่าอากาศยานน่านนครสามารถรองรับอากาศยานขนาดไม่น้อยกว่า 220 ที่นั่ง จึงมีความจำเป็นต้องขยายทางวิ่ง ทั้งนี้ต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และหลักเกณฑ์หรือวิธีการ และเงื่อนไขในการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2566 ลงวันที่ 20 ธันวาคม กำหนดให้ประเภทโครงการระบบขนส่งทางอากาศ เฉพาะการก่อสร้างหรือขยายสนามบิน หรือที่ขึ้นลงชั่วคราวของอากาศยานตามกฎหมายว่าด้วยการเดินอากาศที่มีขนาดความยาวของทางวิ่งตั้งแต่ 1,100 เมตรขึ้นไป แต่ไม่ถึง 3,000 เมตร จำเป็นต้องศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อนำเสนอต่อสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยโครงการมีวัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อออกแบบก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าอากาศยานน่านนครให้สามารถรองรับผู้โดยสาร และสายการบินทั้งภายในและระหว่างประเทศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด อย่างไรก็ตามการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อนำเสนอสรุปองค์ประกอบ โครงการผลการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมตลอดจนรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีต่อโครงการเพื่อนำมาปรับปรุงแนวทางการศึกษาต่อไป ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน